AI หรือปัญญาประดิษฐ์ของ Google นะครับที่ชื่อว่า DeepMind นะครับล่าสุดเนี่ยไปโชว์ผลงานทางด้านโบราณคดีครับทำนายตัวอักษรภาษากรีกโบราณที่หายไปจากหลักศิลาจารึกได้ คุณผู้ชมจำ DeepMind ได้ไหมครับ DeepMind นี่คือปัญญาประดิษฐ์หรือระบบ AI ที่ Google ได้สร้างขึ้น แล้วทำเป็นโปรเจกต์นะครับที่จะพัฒนาให้ AI ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถและฉลาด เรียกว่าฉลาดระดับมากกว่ามนุษย์ในเฉพาะเรื่องนั้นๆนะ ที่ผ่านมาเราเคยรู้จักกันดีกับ DeepMind ในเรื่องของการที่ไปฝึกเล่นเกมโกะ แล้วก็แข่งเกมโกะชนะแชมป์โลกที่เป็นมนุษย์จริงๆนะครับชนะคนได้ด้วยสุดยอดมากๆนะครับ หลังจากนั้น DeepMind พอมีชื่อเสียงตรงนั้นเสร็จปุ๊บ Google ก็เปลี่ยนโปรเจกต์ไปทำอย่างอื่นนะครับผมเคยอ่านข่าวหนึ่งก็คือ DeepMind เนี่ยเคยถูกส่งไปใช้ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่นู่นเนี่ยจะมีผู้ป่วยติดเตียงเป็นจำนวนมากก็คือคนที่ได้รับบาดเจ็บและมีความพิการอยู่นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ปัญหาของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่สหรัฐอเมริกาคือ เวลามีผู้ป่วยเกิดอาการหัวใจวายทีมแพทย์จะเข้าไปช่วยไม่ทัน Google ก็เลยอาสาบอกว่างั้นเอา DeepMind ตัวนี้เข้าไปเชื่อมต่อกับระบบ network ของแต่ละเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลนั้น ตัว DeepMind เนี่ยมันจะทำการเรียนรู้ครับถึงอาการของผู้ป่วยแต่ละคนอ่านจากค่าการวัดอัตราการเต้นของหัวใจของออกซิเจนความดันโลหิตและ blood pressure หรืออะไรต่างๆหรือเครื่องวัดต่างๆนะครับที่อยู่ในนั้น อ่านค่าเสร็จแล้วเก็บสถิติแล้วตัว DeepMind เนี่ยมันสามารถทำนายได้ว่าผู้ป่วยที่อยู่ชั้น3เตียง4กำลังจะหัวใจวายตายในอีก10นาทีข้างหน้าทีมแพทย์สามารถเอาเครื่องปั๊มหัวใจอะไรไปจอดรอใกล้ๆได้เลย แล้วมันทำนายได้แม่นมากๆแม่นยำและหวังผลได้ โชว์ผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับ DeepMind ถูกส่งไปทำงานลักษณะแบบนี้หลายๆปีทั่วโลกทำงานหลายๆงานล่าสุดมีข่าวมาว่า DeepMind กำลังจะไปช่วยนักโบราณคดีนะครับ ไปช่วยแกะข้อความเก่าๆจากหลักศิลาจารึกนะครับซึ่งจะเป็นภาษากรีกโบราณ ความยากของงานนี้คือสิ่งที่นักโบราณคดีพบเจอมาในอดีตนะครับบางทีเราเจอแผ่นหลักศิลาจารึกมันแหว่งๆตามธรรมชาติ ข้อความที่มีอยู่มันอาจจะมีเพียงแค่ 50% หรือ 40% ของพื้นที่ทั้งหมด มันทำให้เราไม่สามารถถอดรหัสได้ว่า ภาษาทั้งหมดที่เขาพูดเนี่ยข้อความส่วนที่หายไปอ่ะมันพูดเรื่องอะไรแล้วทั้งหมดนี้คือเรื่องอะไร ถ้าใช้คนจริงๆทำเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการเดาแล้วก็สุ่มตัวอย่างอะไรทดลองโอ้โหคือมันเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆเยอะๆงานแบบนี้แหละครับ DeepMind ชอบมากๆนะแล้ว DeepMind ความจำแม่นมีการทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนๆครั้งแล้วหาความน่าจะเป็นทำให้ DeepMind สามารถทำงานได้เร็วกว่าคนนะครับล่าสุด DeepMind นะครับถูกสร้างขึ้นมาเป็นปัญญาประดิษฐ์ชุดหนึ่งที่ชื่อว่า Ishaka Ishaka มีความสามารถในการอ่านบันทึกภาษากรีก ที่อยู่บนหลักศิลาจารึก แล้วมันมีข้อความไม่ครบ มันสามารถทำนายได้ว่าข้อความที่เหลืออยู่เนี่ยจะมีคำอะไรบ้าง แล้วทั้งหมดเนี่ยแปลว่าอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เติมคำลงไปในช่องว่างส่วนที่หายไป แล้วทำให้ข้อความในหลักศิลาจารึกนั้นสมบูรณ์ขึ้นมาได้ นอกจากนี้นะครับ ยังไม่หมด DeepMind ยังไปเชื่อมโยงข้อมูลกับนักโบราณคดีที่ขุดแล้วตามพื้นที่ต่างๆ กับสถิติเก่าๆที่เขามีอยู่ทั้งโลก สามารถบอกได้ด้วยว่าพื้นที่ข้อความนี้ถูกบันทึกอยู่ตรง location ไหนของแหล่งขุด และสามารถทำนายเวลาของบันทึกนี้ได้ด้วยว่าเกิดขึ้นในปีไหน โอ้โหเนี่ยเรียกว่าทำงานได้หลายอย่าง งานนี้ช่วยนักโบราณคดีได้มากเลยนะครับ ความแม่นยำของ Ishaka นะครับอยู่ที่ 62% หลังจากทดลองทำมาหลายครั้งนะครับ ถ้ามีนักโบราณคดีไปนั่งทำงานร่วมกัน คือตัว Ishaka มันจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ มันจะมี2ส่วนคือส่วนที่เป็นหัวสแกนยื่นเข้าไปอ่านพื้นที่ แล้วก็มีหน่วยประมวลผลนะฮะ ซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เราต้องยกมันไป พอยกมันไปปุ๊บเนี่ย มันไปทำงานเนี่ย ถ้ามีนักโบราณคดีอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วช่วยปรับแต่งหรือปรับมุมหรือปรับทิศทางที่จะทำให้ Ishaka ตัวนี้นะครับ มันทำงานได้อย่างเหมาะสม ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นจาก 62% เป็น 72% ถือว่าย่นเวลาและลดภาระการทำงานของนักโบราณคดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำนายแหล่งที่มาได้แม่นยำ 71% ทำนายช่วงเวลาบวกลบไม่เกิน 30 ปี โอ้โห ประวัติศาสตร์ระดับ100 ปีพันปีครับ สามารถทำนายได้บวกลบไม่เกิน 30 ปี ถือว่าใกล้เคียงมากๆ สุดยอดมากๆนะครับ ใครอยากลอง Ishaka ไหมครับ Google เนี่ยเขาทำเว็บไซต์ของ DeepMind ขึ้นมา แล้วมีช่องให้เราสามารถเข้าไปทดสอบได้ด้วย คือไปใช้งานทดลองใช้งานเจ้าตัว Ishaka ตัวนี้ได้ฟรีด้วยนะครับ คือเขาบอกว่าหลายคนอาจจะอยากได้ Ishaka ตัวนี้ไปใช้ในพิพิธภัณฑ์ หรือในงานส่วนอื่นๆนะที่เป็นภาษากรีกโบราณ คุณสามารถเข้าไปได้ที่เว็บ ishaka.deepmind.com เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีช่องนะให้กรอกเป็น Dialog Box อยู่ คุณสามารถใส่ภาษากรีกโบราณลงไปได้ แต่เขาจะแปลได้ไม่เกินครั้งละ 50 ข้อความหรือ 50 ตัวอักษร ใส่ลงไปไม่เกิน 50 ตัวอักษร แล้วมันจะ generate ให้คุณได้ว่า ข้อความเนี้ยพูดถึงเรื่องอะไร ข้อความที่หายไปที่ไม่ครบ น่าจะมีอะไรบ้าง แล้วสถานที่ที่จะบันทึกข้อความนี้และช่วงเวลาจะบอกมา 3 อย่างนี้เลยนะสุดยอดมากๆ ใครอยากได้ AI ใช้ฟรี ลองไปใช้ดูครับ deepmind.com.
ล้ำหน้าโชว์